สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาดูวิธีการทำแผ่นแบบรองสำหรับการทำกระถางนะครับซึ่งแผ่นแบบรองตัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับที่สำคัญ ในการทำกระถางนะครับโดยที่ เขาจะเป็นตัวกำหนด รูปทรงของกระถางนะครับว่าจะให้เป็นวงกลมหรือทรงเหลี่ยมอะไรยังไงนะครับและในขณะเดียวกันจะเป็นตัวกำหนดขนาดเขาด้วยนะครับว่าจะมีขนาดเล็กใหญ่ยังไงนะครับจะขึ้นอยู่กับแผ่นรองตัวนี้นะครับ สำหรับแผ่นรองนะครับของผมเนี่ยผมแบบของผมเนี่ยทำ ที่ที่ทำส่งให้พี่น้องไปเนี่ยนะครับ จะใช้สำหรับแผ่นรองที่มีความหนาหกมิลลิเมตรนะครับผมก็เลย พยายามแนะนำให้พี่น้องใช้เป็นแผ่นกระเบื้องสมาร์ทบอร์ดนะครับเพราะว่าเขาจะมีความหนาหกมิลลิเมตรพอดีนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการทำ แผ่นรองเนี่ยในรูปทรงต่างๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูป แปดเหลี่ยมบ้างรูปวงรีบ้างนะครับในส่วนของวงรีนะครับผม ทำไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับอยู่ในคลิปของการทำกระถางในรูปทรงวงรีนะครับอันนั้นคือ วิธีการทำรูปทรงวงรีนะครับ ที่มีปัญหาก็คือวงรีนะครับ มีแปดเหลี่ยม มีห้าเหลี่ยมมีหกเหลี่ยมประมาณนี้นะครับส่วนวงกลมกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ามันทำง่ายอยู่แล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ แผ่นแบบในรูปทรง หกเหลี่ยมให้พี่น้องดูนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ทำไม่ยากนะครับทำไม่ยาก เพียงแต่ว่าบางท่านก็อาจจะลืมไปนะครับหรืออาจจะไม่เคยไม่เคยทำนะครับจริงๆแล้วทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกก็คือแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับความหนาหกมิลลิเมตรนะครับกำหนดจุดกึ่งกลางไว้นะครับจุดกึ่งกลาง ชิ้นต่อมาก็คือไม้บรรทัดหรือตลับเมตรก็ได้นะครับ ส่วนสาม สามชิ้นนี้นะครับก็มีลวด ลวดนะครับหรือใช้เชือกก็ได้นะครับแต่ใช้เป็นลวดนี่จะจะจะสะดวกกว่านะครับผมใช้เป็นลวด ที่ใช้ดัดบอนไซนี่แหละครับ ต่อมาคือตะปูดินสอนะครับ สามตัวนี้นะครับอุปกรณ์สามตัวนี้ทำหน้าที่เป็นวงเวียนนะครับท่านใดที่มี วงเวียนขนาดใหญ่ก็ไม่ต้องมีสามตัวนี้นะครับใช้วงเวียนได้เลยนะครับ ครับต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับรูปทรงหกเหลี่ยม นะครับ ผมจะทำเป็นวงกลมก่อนนะครับมันจะเริ่มต้นจากเป็นวงกลมก่อน วงกลมนี่ <coughs> ผมจะทำเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนติเมตรนะครับสี่สิบเซนติเมตร ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นวงเวียน ผมจะทำให้เป็นรัศมี ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> นะครับ ฮะ พันเข้าไปกับตะปูนะครับวัดกับไม้บรรทัด ให้มันได้ยี่สิบเซนนะครับโดยประมาณประมาณนี้นะครับยี่สิบเซน ม้วนเข้ามา ประมาณนี้ นี่ <coughs> ทีนี้เราก็ได้วงเวียนแล้ว เราก็ทำวงกลมนะครับรัศมีคือ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับก็จะได้วงกลมออกมาเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบเซนติเมตรนะครับเอาเริ่มเลยครับ ง่ายๆนะครับไปละ วงเวียนจำเป็นนะครับวงเวียนจำเป็น เราไม่มีวงเวียนขนาดใหญ่ก็อาศัยต้องทำแบบนี้ หลังจากเราได้รูปวงกลมในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะใช้วงเวียนจำเป็นของเราเนี่ย นะครับซึ่งเป็นความยาวเท่าเดิมนะครับไม่ได้ขยับเขยื้อนยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ เอามากำหนดลงใน เอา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 ตะปูนี่ <coughs> จิ้มลงตรงจุดไหนก็ได้นะครับของวงเวียนไอ้ของวงกลมเนี่ยนะครับ แล้วก็ขีดไว้นะครับมันตัด ตัดตัดเส้นรอบวงนะครับวงกลมตัดจุดนี้ ต่อมา ก็ตะปูมาจิ้มตรงนี้นะครับตรงจุดตัดแล้วก็ขีดต่อไป ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะลงตัวของมันพอดีนะครับไม่ว่า วงกลมจะเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูตัวสุดท้ายเห็นไหมครับเป๊ะนะครับ บางท่านถึงบางอ้อแล้วนะครับทำไม่ยากนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้หกจุด ขั้นตอนต่อไปลากใส่กันเลยนะครับ ตัดก็ตัดไม่ยากนะครับสำหรับแผ่นสมาร์ทบอร์ด ใช้ลูกหมูนะครับใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับตัดง่ายๆ จากวงกลม ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับเราจะได้เป็นรูปหกเหลี่ยมออกมานะครับ เมื่อวัดจากด้านคู่ขนานถึงด้านคู่ขนานนะครับ สามสิบสาม เซนติเมตรนะครับ สามสิบสาม เซนติเมตรเท่ากันทุกด้านนะครับทุกคู่ขนานประมาณ สามสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ครับหลังจากที่เราได้แผ่นรองในรูปทรงหกเหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับผมก็จะมาลองขึ้นรูปกระถางดูนะครับโดยใช้แบบ แบบขึ้นรูปแบบ ทู in วัน แบบนี้นะครับซึ่งผมทำเสร็จเมื่อเช้านี้นะครับก็ จะทำกระถางในความลึก สิบห้า เซนติเมตรนะครับ สิบห้า เซนติเมตร ความกว้างของปากนะครับจากขอบนอกถึงขอบนอกก็จะประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับเมื่อเทียบระหว่างความลึก กับความกว้างแล้วนะครับกระถางจะออกมาในทรง สูงๆนะครับออกจากทรงสูงนะครับผมก็มีเจตนาว่าจะทำไว้ใส่ ไม้บอนไซผมในทรงกึ่งตกกระถางอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่บางทีก็ น่าจะเป็นกระถางที่ปลูกต้นไม้ ไม้ประดับทั่วๆไปได้นะครับยกตัวอย่างที่กำลังมาแรงตอนนี้นะครับ บอนด่างอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะได้นะครับก็เลยตัดสินใจทำทรงนี้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูครับ ลงรอบสองเสร็จเราก็จะเอา แบบขึ้นปูนนะครับมาวิ่งดูเพื่อที่เราจะวางลวดนะครับ หาตำแหน่งวางลวดนะฮะ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับกระถางทรงหกเหลี่ยม ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ แสงก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ <laughs> ก็จะทิ้งไว้นะครับพรุ่งนี้เช้า มาเช็คดูถ้าแห้งสนิทก็จะยกออกนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามครับ ผ่านไปหนึ่งวันเต็มๆนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็พอดีว่าเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิบสองชั่วโมงเนี่ยก็สามารถยกออกได้แล้วนะครับ แห้งสนิทเลยนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับหลังจากนี้เราก็จะมาลองยกออกกันดูนะครับ เนื่องจากน้ำหนักเขาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ผมก็เลยจะใช้ตะขอเหล็ก ประมาณนี้นะครับเกี่ยวเข้าไปตรงรูระบายน้ำที่เจาะไว้นะครับ เอา โอมเพียงอย่าแตกนะ ไม่แตกนะฮะ เคาะนิดนึง ปั๊บ ออกเรียบร้อยนะครับ ครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกระถางในรูปทรงหกเหลี่ยมใบแรกของผมนะครับใบแรก นะครับ โดยใช้แผ่นรองแผ่นนี้นะครับ แล้วก็แบบขึ้นรูปตัวนี้นะครับในแบบ ทู in วัน นะครับผมกำหนดความลึกไว้ในในในตัวแบบนะครับสิบห้าเซนติเมตร วัดดู สิบห้าเซนติเมตรเป๊ะนะครับ ขอบนอกขอบนอกถึงขอบนอกสามสิบเซนนะครับ ความสูง ความสูงสิบแปดเซนติเมตรนะครับมันจะเพิ่มจากความลึกไปประมาณสามเซนติเมตร ก็อาจจะดู ช้าสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการทำกระถางใบนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจาก ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับแบบขึ้นรูปเขาด้วยความลึกของเขานะครับก็เลย ทำยากสักนิดนึงนะครับทำยากสักนิดนึงคือเรา control แบบยากนะครับเวลาเดิน control ปลายเขาให้นิ่งเนี่ยนะครับคุมยาก นะครับแต่ว่าก็ทำได้นะครับไม่เกินความพยายาม นะฮะ ก็กับประกอบอีกอย่างหนึ่งนะครับปูนที่ผมผสมทำใบนี้นะฮะ ค่อนข้างจะเหลวสักนิดนึงนะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการพักรอให้ปูนเซตตัวนะครับในการลงรอบต่อไปเนี่ย นะครับ ในส่วนที่ทำหลายๆใบนะครับมันเหมาะนะครับสำหรับการผสมปูนเหลวๆแบบนี้มันจะมีเวลาทำวนกันไปนะครับ ทำได้สูงสุดที่ผมเคยที่ผมเคยเห็นมาคือห้าใบนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับลองลอง ฝึกฝีมือตัวเองนะครับฝึกใบแรกสองใบสามใบสี่ใบห้าใบนะครับติดขัดตรงไหนโทรกลับมาถามนะครับสำหรับท่านที่สั่งแบบนี้ไปนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถโทรมาได้ทักไลน์มาได้นะครับทักมาทาง Facebook ได้นะครับตามรายละเอียดที่ได้ให้ไว้บนหน้าจอนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็กินเวลามาเยอะพอสมควรแล้วนะครับโอกาสหน้านะครับมีเวลาว่างๆนะครับจะทำคลิปดีๆมานำเสนอกับพี่น้องอีกนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ